ผู้หญิงคนนี้ดึงธงชาติออก แต่กลับพบว่าศพของสามีถูกแทนที่ด้วยท่อนไม้ เธอร้องไห้และถามว่าร่างของเขาอยู่ที่ไหน เพื่อนของเขาเสียใจเกินกว่าจะเอ่ยคำใด สามีของเธอเป็นนักบินทดสอบ ระหว่างการบินเครื่องยนต์เกิดไฟลุกไหม้ เครื่องบินเริ่มดิ่งลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าเขาจะพยายามทำอย่างไรก็ไม่เป็นผล ผู้บัญชาการสั่งให้เขาดีดตัวทันที แต่เมื่อมองลงไป เขาเห็นว่าเครื่องบินกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เมือง แถมยังมีขีปนาวุธทดสอบติดอยู่บนเครื่อง หากตกลงไปผลลัพธ์จะเลวร้ายอย่างมหาศาล เขาจึงสละโอกาสรอดชีวิตของตัวเอง ดึงคันบังคับอย่างแรงพยายามสุดความสามารถ เพื่อบังคับเครื่องออกจากตัวเมือง เครื่องบินผ่านเหนือเมืองไปอย่างเฉียดฉิว เพื่อปกป้องข้อมูลการทดสอบ เขาบอกให้ลูกศิษย์ดีดตัวออกไปก่อน โดยเขาจะนำเครื่องบินไปยังพื้นที่รกร้าง ลูกศิษย์ปฏิเสธ เขาจึงโกหกว่าพวกเขาจะกระโดดพร้อมกัน เมื่อลูกศิษย์ออกไปพร้อมข้อมูลการทดสอบแล้ว เขายังคงอยู่ต่อ ผู้บัญชาการสั่งให้เขาดีดตัวอีกครั้ง แต่เมื่อเห็นว่าด้านล่างยังมีบ้านเรือนมากมาย เขาก็ปฏิเสธอีกครั้ง ในที่สุดเครื่องบินก็มาถึงพื้นที่ว่างเปล่า แต่เมื่อเขาดึงที่จับดีดตัว กลับพบว่าความเสียหายรุนแรงเกินไปทำให้ระบบนิรภัยไม่ทำงาน ก่อนที่เขาจะเอ่ยคำสุดท้ายจบ เครื่องบินก็พุ่งกระแทกพื้น และระเบิดลุกเป็นไฟ เขาเสียชีวิตทันที ลูกศิษย์ร่อนลงในลานบ้านชาวนา เขาตกใจอย่างหนักและกระแทกเข้ากับโครงเหล็กก่อนจะหยุดนิ่ง แม้จะหมดสติเขายังกำข้อมูลการทดสอบไว้แน่น เมื่อฟื้นขึ้นมาสิ่งแรกที่ถาม คืออาจารย์ของเขานั้นอยู่ไหน แต่แพทย์ไม่ตอบ ความเงียบนั้นบอกทุกอย่าง อาจารย์ของเขาจากไปแล้ว ไม่มีแม้กระทั่งศพเหลืออยู่ วันหนึ่งพ่อแม่มาเยี่ยมเขา พวกเขาไม่อยากให้ลูกชายเป็นนักบินทดสอบต่อ แต่เขายืนกราน เขาบอกว่าเขาต้องทำความฝันของอาจารย์ให้สำเร็จ สร้างเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดให้ได้ หลังจากผ่านการฝึกอันเข้มข้น เขาทำการบินทดสอบสำเร็จทุกครั้ง แต่ในการทดสอบครั้งสุดท้ายเครื่องบินชนฝูงนก การควบคุมสูญเสียโดยสิ้นเชิง เขาจับคันบังคับแน่นและพยายามดีดตัว แต่ระบบดีดตัวเสียหายหนัก เขาพยายามหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ เพื่อความปลอดภัยของนักบิน ผู้บัญชาการไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องตัดใจสละเครื่องบินขับไล่ล้ำสมัย ที่ใช้เวลาพัฒนานานหลายสิบปี แต่ลูกศิษย์ปฏิเสธ เพราะนักบินที่นั่งหลังหมดสติ และไม่สามารถดีดตัวเองได้ ยิ่งไปกว่านั้น เขาต้องการทำภารกิจของอาจารย์ให้สำเร็จ เขาจึงตัดสินใจครั้งใหญ่